ใครที่ไม่ดื่มนม ใครไม่ชอบดื่มนม ใครไม่เคยดื่มนม ตัวเล็กตัวเล็ก
Just another one of Umbrella's leftovers.
เลิกบ้าอะไรแล้วอาเบลล่าเนี่ยถูกยุบไปแล้ว
All right.
ได้ผมจะไปเปิดอันนั้นผมจะไปเปิดประตู ไปเถอะ ยิง เฮ้ยโอ้โหเคยกดพลาดไหมครับกดพลาดแล้วมันจะโคตรสยองเลยอะ คิดโดนหักคอ ขอไว้ ถ้ากดพลาดนี่มันสยองจริงนะ คิดนี่โห คอบิด เฮ้ยยาวเชว่าลงไปด้วย จะมีจะตกแล้ว เอ้า จะดึงกางเกงเหรอจะดึงกางเกง ไม่ เชว่าจะไปแล้ว ไม่ โยมนึกถึงจิวตกลงไปในคฤหาสน์เหมือนกันครับไม่ให้เชว่าตกเครื่องบินแน่นอน เพราะเชว่าซื้อตั๋วมาตกไม่ได้ ไม่ ซื้อตั๋วขึ้นมาแล้วมึงจะตกได้ไง เวสเกอร์มึงลืมจ่ายค่าตั๋วมึงลงไปเลย ไอ้บ้าเอ้ย แกต้องไปกับฉัน แกไปก่อนเถอะ นี่เวสเกอร์ คือผลของการไม่ได้จ่ายค่าตั๋วครับ ไม่จ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน สถานที่ต่อสู้นี่เหมาะสมมากให้มาสู้กลางลาวา ไม่ว่าใครตกไปก็ตายทั้งนั้นครับ ฝนตกไปลาวา <laughs> ไม่ร้อนเนี่ยวะ โอ้ยจุก จุกครับ เจ็บด้วย เอาของก่อน
Take it.
เดี๋ยว เก็บเองเดี๋ยวเชื่อว่าใช้ช็อตกันเลย นะฮะ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ อ๋อโอเค ระเบิดก็ต้องใช้เหมือนกันนะ เดี๋ยว red herb เฮ้ย red herb ไม่ต้องเก็บแล้วมานี่
Give me an herb.
Green herb เนี่ย red herb เฮ้ยชิบหายกระสุนไอ้นี่เหลือหน่อยเดียวเอง อะไรวะ
Give me a grenade.
เอานี่ไปด้วย
Give me a grenade.
ทำไงดีครับกระสุนนี่เหลือหน่อยเดียวเอง ใช้นี่ก่อนปึ๊บ ต้องใช้ช่วยเชว่าข่าวช่วยเชว่าป่ะ โอ้ นึกว่าตายแล้วนึกว่าเวสเกอร์ตายแล้ว ไม่ตายง่ายๆหรอกเวสเกอร์ อูโรโบลอส S C S C S G T
I should have killed you years ago.
ฉันจะ ฆ่าแกคริส
Your mistake.
พอแล้วเวสเกอร์
Over.
แกแพ้แล้ว มันกำลังจะเริ่มตั้งหากล่ะ
I'm just getting started.
ฉันจะใช้ มัน เพิ่มพลังซิกแพค โอ้กล้ามมึงเล็กกว่าคริสอีก เป็นไงผลของการติดยาเสพติดจะร่างกายก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับทรุดโทรมแล้วมีตัวเหี้ยอะไรก็มาเกาะ โอ้ชิบหายนี่การรวมตัวของ BOW ครับ PSCG 7AW อะไรของมันเนี่ย
Die, Chris.
ได้เวลาตายแล้วคริส ฆ่าเวสเกอร์นี่ไม่ยากครับ ให้เรา วิ่งครับ ให้เราวิ่ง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  วิ่งวิ่ง
Why can't you understand?
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้มาถึงตรงนี้แล้วโอ้ตก
You really believe the world is worth saving?
อ่ะ ไป เร็ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
Natural selection leaves the survivors stronger and
อ่ะ ว่าเอ้ย ให้เราขึ้นมาตรงนี้ฮะเรา ให้รอเวส เกอร์มันจะขึ้นมาเป็นปานกลางให้เรายิงแล้ว
humans have stayed this way for far too long.
มันจะเจอจุดอ่อนให้เรายิงจุดอ่อนมัน เลิกบายยังฮะ เลิกบายได้ยังเลิกบายได้ยัง จุดอ่อนโผล่มา แล้วเดี๋ยวเชว่าจะยิงสกัดให้นะ ยิงที่มือสตันมึงไม่เป็นหาเลย เออนั่นแหละ ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่หรอก แต่ว่ายิงสกัดไว้ ดวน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  ตัดกันเออนั่นแหละ บ้าเอ้ย ไปแล้วเราต้องดันแล้ว เราต้องดันแล้วเชื่อว่าไม่ไหว
War and pestilence wherever.
ไปแล้วเร็วเร็วคริสนายกล้ามใหญ่พอนายคือซุปเปอร์แมน
Everywhere, loads of
นายคือวีรบุรุษ เร็วเร็วเร็ว เร็วตามเชว่าไปแล้ว ไปแล้ว ต่อไปครับเราช่วยเชว่ารอช่วยเชว่าครับรออยู่อย่างเงี้ย โอ้ชิบหาย เราถ่วงเวลาให้เชว่าก่อน
Just hold on, Sheva!
อดทนไว้เชว่าอดทนไว้แมรี่เจน โอ้ยไม่เป็นหาไม่สตันเหรอ กูอยู่นี่เว้ย อุ๊บไม่ต้องหลบก็ได้เพราะเราอยู่หลังหินอยู่แล้ว แต่ระวังโอ้ยไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบหลบก็ได้ครับ หลบด้วยก็ดีครับระวังเดี๋ยวมันฆ่าเชว่า เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมึงอย่านะมึงอย่ามึงอย่านะกูอยู่นี่กูอยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้ เวสเกอร์มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรทำอะไรอ่ะเฮ้ย ทำอะไรเวสเกอร์ข้างยาเหรอน้อง มาแล้วเชว่ามาแล้วอ่ะ ระวัง
The human race requires judgment.
ชิบหาย ตามมาแล้ว
And you're going to judge us? You get all your ideas from comic book villains?
มึงจะ ฆ่ากู ไม่ได้หรอก กูคือพระเอกเว้ย เชว่ามานี่ ยิงมัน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  ชิบหายเอ้ยมานี่ มานี่แล้ว อุ้ย เวสเกอร์ แก ตายปะ ทำไมไม่ตายวะไม่เป็นหาอะไรเลย ชิบหายแล้ว เบรส โอ้ย ต้องทำลายจุดอ่อนมัน เราต้องสู้กับมันบนนี้ครับถ้าสู้กับมันแนวยาวเดี๋ยวมันตามเราแล้วมันจะใช้อีกท่าหนึ่งครับ มึงเป็นไรเวสเกอร์ มึงขาดความอบอุ่นเหรอ เหมือนน้ำพุเลยขาดความอบอุ่นจากครอบครัวเฮ้ยแม่งชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้วต้องหลบ ชาร์จแล้วหลบ นี่ก่อน พ่นพ่นเลย วิ่งเข้าไปเสียบเลยก็ได้ ชุบ <laughs> วิ่งเข้าไปเฉือนมันทีนึง ทำอะไรอะทำอะไรโชว์พลังเหรอบ้าพลังเหรอ เฮ้ย โอ้ยตรงนี้แหละ โอกาสทองครับรอก่อน เดี๋ยวเวลามันมึนครับมันมึนให้เราวิ่งเข้าไปใส่เจอจุดอ่อนแล้ว เจอจุดอ่อนเจอจุดอ่อนแล้วเราก็วิ่งไปใส่แล้วเร็ว เอ้ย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  เร็ว เฉือนมันเฉือนมันเอาเลย เอาละ ที่ ทิมเข้าไปแทงเข้าไปแทงว่าแทงเสียบให้มิด โอ้ โอ้โอ้เหี้ยอะไรติดเต็มตัวกูเลย ซ้ำคริสซ้ำซ้ำด้วยคริส ตายห่า โดนปืนยิงไม่เป็นไรครับโดนมีดเสียบนี่ ร้อง เหมือนโดนหมากัด ว้า ฮะไปเลยโอ้แผ่นดินแยกชิบหายแล้วลาวา โอ้ ร้อน เป็นไงล่ะเวสเกอร์เนี่ยแหละน้ำนรก มาแล้วครับจอร์จกับจิว ก็ไว้ เหนื่อย อย่าดันตูดให้จิวเห็นสิ เดี๋ยวจิวงอน โอ้พลาดนี่เป็นไงเนี่ย รีบปีนรีบปีนรีบปีน แหว่งเหลือเกิน ปึ๊บ มาแล้ว please มึงเคลียร์กูก่อน ยังไม่เลิกเหรอเวสเกอร์ มันจะละลายอยู่แล้วโอ้โหมันจะเอาเราลงไปด้วย เฮ้ยเกาะไว้นะ
Chris Sheva!
คริสเชว่าใช้นั่นเลย เยสหัวปีสีทองเนี่ยแหละหัวสีทองชอบ
Ready, partner?
พร้อมนะ
Locked and loaded.
ล็อกแล้วโหลดเลย
Suck on this, Wesker.
ตายซะเถอะเวสเกอร์
Your time's up, son of a bitch.
หัวขาด โอ้ย แสบตาเลย
That was for our fallen brothers.
เฮ้ย
It's over.
มันจบแล้ว
Yes.
ใช่
Finally.
จบได้สักที มึงมีหน้าที่ขับเครื่องบินไปจอร์จ
More and more, I find myself wondering if it's all worth fighting for.
ผม ว่าในการเดิน ทางในครั้งนี้ผมว่ามันคุ้มค่าจริง
For a future without fear?
ๆใช่แล้ว
Yeah,
คุ้มค่ามาก
it's worth it.
อ๋อ และพวกเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุข ตลอดไป นะครับ จบแล้ว ข้าม cutscene ครับ โอ้ยก็จบกันได้นะ ก็จบกันแล้วนะครับกับเกม Resident Evil 5 นะฮะ แล้วก็ เล่นกันมาตั้งแต่ part แรกเลยก็ part ตั้งแต่ part แรกนะมันจะแบบมึนๆอ้างๆหน่อย คือตอนนั้นเป็นนัก cast มือใหม่ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ตั้งแต่ part แรกจนถึง part สุดท้ายนะ ครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นเกมอะไรกัน ก็รอดูแล้วกันนะ ครับ บ๊ายบาย